สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าว สิบนาฬิกากับดิฉัน นิ้ง พรสิริกุลพัวทา คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา หนุนแอปเช็คแล้ง สู้ภัยแล้งซ้ำซาก หวังช่วยเกษตรกรอยู่รอด และสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน นายธวัช สุรบาล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาเปิดเผยว่า เตรียมผลักดันแอปพลิเคชันเช็คแล้งของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับรับมือวิกฤตภัยแล้งซ้ำซาก ซึ่งสามารถติดตามสถานการณ์พืชเกษตรรายแปลงจากภัยแล้งได้อย่างแม่นยำ ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม ที่ทำให้เกษตรกรทราบสถานะภัยแล้งของแปลงเพาะปลูกของตนเองได้ทันทีนอกจากนี้ยังแสดงแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งแบบละเอียด ทั้งรายตำบล อำเภอและจังหวัด โดยอัปเดตสถานการณ์ทุกเดือน อีกทั้งยังสามารถคาดการณ์ปริมาณฝนและพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งล่วงหน้า สี่ เดือน ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างเป็นระบบ ทั้งระยะสั้นกลางและยาว รวมถึงพัฒนาแหล่งน้ำใหม่ ฟื้นฟูระบบนิเวศ และอนุรักษ์ป่าไม้เพื่อการใช้ที่ดินและทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนถือเป็นความหวังครั้งใหม่ให้เกษตรกรไทยอยู่รอดจากภัยแล้ง และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดสันติสุขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชุดควบคุมที่ เก้าห้าหนึ่ง ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ หนึ่งหนึ่งสอง เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลกอรำ จัดกิจกรรมครูช่วยสอนให้ความรู้เรื่องพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับกิจกรรมวาดภาพระบายสี และแสดงสัญลักษณ์ วี อาร์ ไทย เราคือไทย เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนูรุลลาหา หมู่ที่ สาม ตำบลกอลำ อำเภอยะลัง จังหวัดปัตตานี ด้านชุดสันติสุขที่ หนึ่งศูนย์สี่ ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สี่สามหนึ่งหนึ่งเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนลัก และผู้นำชุมชน ดำเนินกิจกรรมครูช่วยสอนในหัวข้อ โทษของบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อาจนำไปสู่โรคปอด โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อประสาท และการพัฒนาสมอง ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดอัลลินวานิยะ หมู่ที่ หก ตำบลดอนลัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเที่ยงวันทันข่าวเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วกลับมาพบกับทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบสี่นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ